ควายเถิกหน่อย
ว้ายว่าสองตัวพุ่นเนาะ
ได้สองตัวพุ่นเนาะ
สองตัวเนาะ
ห้องไว้22แต่ว่าบ่ขายฮอด22หรอกว่าซั่น เป็นควายผู้ ควายเถิกหน่อย สำหรับคนที่เอาไปเลี้ยงขุนเด้อพี่น้องเด้อขุนต่อได้อยู่ดิ
ว้ายเจาะมาหนีบงอกกันในบ้านนี่
ผู้ใดถามหาควายเถิกหน่อยอยู่
เอาเจ้าบ่มีหลักบ่
เพิ่นว่า
งัวข้างแพะจักบาทเลย
ห้องไว้22
เช้าหนึ่งบ่ได้บ่เลย
แต่ว่าขายน่ะบ่ฮอดหมื่นว่าซั่นห้องไว้ซื่อ
จักบาทเลยจักบาท
เช้าหนึ่งเขาก็ขายแหละ
ขายได้เนาะ
ราคา22นี่ไปส่งบ่นี่ บ่อีก22นี่บ่ได้ไปส่งเลยพี่น้องมาเอาเอง
ทางเมืองส่งอยู่
โอ้หันอยู่ในเขตสกลนี่ส่งบ่ หรือว่าจังไดหรือว่าใกล้บ้าน
ใกล้บ้าน
โอ้หันใกล้บ้านเพิ่นสิไปส่ง
มันบ่แม่นอันอื่น
หันออกจากนอกบ้านแล้วบ่ส่งเด้อพี่น้องเด้อมาเอาเองว่าซั่นราคา22แต่ว่าเพิ่นว่าขายบ่ฮอดอัน22ดอก บางรอดหมื่นมันก็ขายให้อยู่ว่าซั่นแต่ว่ามาเอาเองว่าซั่น อันในตลาดน่ะบ่ฮอดหมื่นเนาะ อันอยู่ในตลาดน่ะ
ขายบ่ได้
อยู่ในตลาดเพิ่นว่าบ่ฮอดตัวละบ่ฮอดหมื่นเด้ในตลาด
7,500แล้ว
ปล่อยเถิกหน่อยพี่น้อง
9,000ยังคือขาย
บ่ฮอดตัวละหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็ยังโทรมาหาอัน ห้อยหยังล่ะซื้อนั่น
ขายแล้ว
หรือจะขายอยู่บ่
หอยชิด
ของห้อยชิด
7,500แล้ว
นี่พี่น้องเพิ่นสนใจจักสิลอยบ่ลอยดอกมื้อนี้ แต่เขาเจ้าเอาอยู่ เพิ่นจะขายในตลาดนี่ตัวละ9,000นึงเด้ แต่ว่าหันออกนอกตลาดไปมันหันสิแพงขึ้นกว่าเก่าอยู่ นี่พี่น้อง เป็นนั่น ฝูทั้งสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาโลดพี่น้อง โทรมาต่อรองเอา อันนี้ก็แม่นบ่
ซื้อคน7,000
ของห้อยชิด อันนี้ของเจ้าบ่นี่
แม่นนี่
แม่นแม่น
อันนี้ก็แม่นเนาะ สองเถิกนั่นก็แม่น แม่นี่หลายเลยล่ะแม่นี่
แม่นี่29แม่ลูก
29,000แม่ลูกพี่น้อง
ตัวได้หน่อย
ยังต่อได้อีกอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าหน่อยๆว่าซั่น ลูกเถิกหรือลูกแม่ล่ะ
ลูกเถิก
ลูกตัวผู้พี่น้อง
ลูกแรกผมไม่เคยได้
เป็นควายลูกแรกเนาะ
เขาเหอะ
มันหันเขายาวไว้ซื้อดอก สูงร้อยเท่าไหร่120เท่าไหร่
ร้อยเศร้าหายดอก
สูง125เนาะ เป็นควายเลี้ยงพี่น้องควายราคาเกษตรกรราคาเบาๆราคา29นี่ต่อได้อีกได้เนาะ
ตัวได้เล็กน้อย
ราคาเก่านี่ต้องต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ29,000พี่น้อง แต่ว่าบักเขือกน้อยนั่นห้องไว้22แต่ว่าบ่ขายฮอดตัวละหมื่นดอกเนาะ
ใจเทละตัวก็ได้
นี่พี่น้อง ของห้อยซิดบอกเบอร์โทรนะ
081
081
747
747
8914
8914เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผู้ใดสนใจละโทรมาเลยพี่น้อง
เบอร์มันเฮียเบอร์มันขนาด
มาต่อรองเอา นี่พี่น้องแม่ลูกนี่เศร้าเก่าเพิ่นว่า ก็พ่อมมาเพิกนี่พ่อมนี่ เพิกหน่อยนี่ เพิ่นว่าขายบ่ฮอด ตัวละบ่ฮอดหมื่นเด้อพี่น้องเด้อของหอยซิดทางของโคนพอละผู้ใดสนใจละโทรมาเด้อพี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเช้ามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อพามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้านปาโหลพี่น้อง บ้านปาโหล อำเภอวาริชจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องตลาดเช้าๆเบิ่งสอบถามราคาควายน้ำพี่น้อง สำหรับมื้อนี้มาอยู่บ้านปะโหลพี่น้องบ้านตลาดเปิดใหม่พี่น้องตลาดเปิดใหม่ เพิ่นเปิดให้เกษตรกรเพิ่นมีหม่องซื้อหม่องขายพี่น้อง ทางคณะอันผู้จัดผู้สถานที่การซื้อการขายเพิ่นเปิดตลาด ผู้นำหมู่บ้านพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดตลาดให้เกษตรกรเฮาพอได้มีหม่องซื้อหม่องขาย ผู้ใดต้องการ ขายงัวขายควายหรือซื้องัวซื้อควายก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งได้มาเลาะเบิ่งได้พี่น้องเป็นตลาดใหม่พี่น้องพากันมา อุดหนุนแน่พี่น้องมาเบิ่งแน่พาลงมาเบิ่งแน่พี่น้อง
เป็นของ
ให้มันหลายๆแน่
เป็นของถือปกติ
ของถูกๆมาประชาสัมพันธ์ให้เพิ่น
ไปโดนถ้อยว่าที่มือนี่มาพี่ แม่น
ว่าตลาดเปิดใหม่ว่าซั่นตลาดเปิดใหม่พี่น้อง
จังว่าคือบ่มาจักเทื่อสันดอก
ก็มีพอได้ซื้ออยู่พี่น้องพอได้ขายกันอยู่ดอก ก็ผู้ใดมาผู้ใดก็มาเลาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อต้องการ มาพี่น้องมาเบิ่งควายราคาควายนำกันพี่น้อง มาจากตัวเราคนน่ะ
มา สองตัว
สองเนาะ อันนี้แม่สาวหรือแม่ลูกเลย
แม่ เพิ่นทับแล้วเพิ่นว่าทับได้เดือนหนึงแล้ว
โอ้แม่ได้ลูกจักตัวแล้ว
ได้ตัวหนึ่งมั้ง
ลูกหนึงแล้วเนาะ
แม่น
ควายลูกหนึงแล้วพี่น้อง ควายแม่ทับยังละไว้
เพิ่นสมตัว
สมโตไว้เนาะ
แม่น
สมโตไว้พี่น้องได้จังมือแล้ว
ได้รอบ
โอ้ได้รอบนึงแล้ว20 กว่ามือเลยพี่น้องผ่านรอบแล้วเนาะ
แม่นเพิ่นว่า
เพิ่นว่าผ่านรอบแล้ว เอาเบิ่งมันบ่ขึ้นอีกก็แปลว่าติดเนาะ
แม่นแม่น
นี่พี่น้อง ความสูง103ฮอดบ่หรือ120
หน่วย30
30พุ่นติ
แม่น
3อยู่ดอกเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าความสูง103อยู่ว่าซั่น ราคาเด้อบัดนี้
ราคา30,000
ราคา30,000
ต่อรองได้
โอ้พี่น้องเพิ่นว่าราคา30,000แต่ว่าต่อรองได้พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็มาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ของหอยยง ตัวนี้แม่นี่เพิ่นว่าสมไปแล้วราคา30,000แล้วมีอีกบักเถิกหนึ่ง บักเถิกนี่จักบาทบักเถิกนี่
บ่ละ
รอด30,000ได้หลายปานใดรอด
โอ้รูปรอเลยเนาะบักนี่เนาะรูปรออยู่ดิ
มีใบเด้
ลูก บอกยังล่ะ
ลูกบอกไม่
ลูกไม่เนี่ยบ่
แม่น
มีใบพร้อม
แม่น
โอ้เพิ่นว่าลูกบอกไม่พี่น้อง รูปรอได้จักเดือนแล้วนี่ ฮอดปีแล้วไป
บ่ทันฮอด
ยังบ่ฮอดดอกเนาะ
7-8 เดือนนี่
ลูกบอกไม่พี่น้อง เขางามอยู่เด้พี่น้องนาดูดีอยู่พวกเขามันนะ ลูกตัวเถิกพี่น้องตัวผู้ เอาไว้ถ้าไปจับสัตว์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจ จักบาทละราคาเพิ่น
30,000
ว้า30,000เพิ่นบอก
ห่วย
หมู่เขาคือว่า25 26นึง
เศร้ากะสัง
โอ้อันนี้มันมีพอดี
เออพรดีเนาะ
พอมันดีพี่น้องอันนี้ควายเนื้อเนาะ
เออแม่น
อันที่ผ่านมาน่ะตัวละ20กว่าเป็นควายเนื้ออันนี้เป็นควายพอพันธุ์เนาะ
แม่น
ลูกบอกใหม่มีใบเรียบร้อย
แม่นแม่น
นี่พี่น้อง
มีอยู่ใบมีอยู่
เพิ่นห้องไว้30,000แต่ว่าหันต่อได้อยู่
ได้อยู่
ราคา30,000ยังต่อได้เด้อพี่น้องเด้อรูปรอเด้อพี่น้อง เหมาะเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์อยู่ ราคา30,000ราคานี่ต่อได้ของห้อยโยงเนาะ
แม่น
ห้อยโยงเบอร์โทรเฮาได้บัดนี่
088
088
44
44
736
736
44
44อีกเด้อพี่น้องเด้อเป็นได้ตู้หนอม บักเศร้าหาเจ้าเด้บักขายแล้วไปบักกัน
ไอ้เดี๋ยวโดนแล้ว
ขายแต่โดน ตู้หนอมมาฟาดแล้วนี่บ่บัก30,000มาเอาตัวนี้ไปแล้วตู้หนอม นี่แม่มันงามกว่าตัวนั้นของเจ้าอยู่เด้30,000ห่วย ห่วย
30,000ไว้
สาว นี่พี่น้อง แม่สาว ของไผล่ะของสมพรบ่ ของหอยสมพรพี่น้อง
มาแม่มาแม่มาพี่ผมจะลงขายให้
ลูกบอกหยังล่ะหัวหน้า
กูบ่สิ้นทั้งนี้
บ่สิ้น ย่านเขาเห็นติ
เจ้าก็ได้ให้รูปรอนั่น
ย่านเขาเห็นติ หอยสมพรย่านคนเห็นพี่น้องย่านเขาจำได้บ่ ว่ามันไปต้มมาหลายหม่องบ่ เพิ่นว่าจักบาทละถนอมเพิ่นว่า30,000 ปล่อยแม่เนาะลูกบอกหยังล่ะเพิ่นว่า ลูกบอกจักเนาะ
ลูกบางยังลูกสม
มันมีพออยู่ติ
สมลูกบางยังนี่
นั่น ลูกบอกเก้า
นี่มาทายเอานี่
ลูกบอกเก้าเราบ่ถนัด
เฮ็ดเทียนข่อยแหน่ข่อยเว้าแทนกันบ่ได้
ว้า
เจ้าของ กินมาเจ้ามากินยาต่างคนป่วยด้วยเว้ย
มันสิเป็นเนาะ
<laughs>
นี่มานั่นนี่แม่กูคิวมึงนี่
โอ้
ว่ามึงสิมาคิวกูจังได
เพิ่นว่า30,000ว่าซั่น
พอขายตัวนั้นแล้วก็ไป
นี่ดิ
นี่ว่าเจ้าของคน
นี่ดิเจ้าของเพิ่น
30,000เลย
30,000ว่าซั่น
งัวคุยกันนี่ก็สิ
เอาลูกมันดีเนาะ
มันบ่แม่นมันนั่นไปเก็บเห็ดแล้วมันซื้อกันอยู่ตรงอันนั้นนี่
มันมีหลอดมีเนาะมีพอมีหยังมันบ่ ค่อยห่างสมพรเพิ่นว่าเพิ่นบ่ถนัดพี่น้อง สิมีใบมีหลอดเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นยังห้องแพง
15แล้วแต่สิมีหยังดอก
เป็นควายแม่พี่น้อง ควายแม่ ราคา 30,000 เพิ่นว่าเพิ่นห้องไว้ซื่อๆแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่ถนัดทีมบริหารเพิ่นน้อยแถวนี้เนาะ พี่น้องทีมบริหารตลาดได้พี่น้อง
มา
ตลาดเปิดใหม่ เพิ่นเปิดใหม่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวแล้วมาเลาะเบิ่งพี่น้อง มีแต่ อัน ห้อยผมยกปกไรเป็นทีมบริหารเป็นประธานไง
เออที่บริหาร เออ
โอ้พี่น้อง
ประธานใหญ่เนาะ
ประธาน
ประธานใหญ่เหล่าอยู่ไสบ่หนีอันบ่เบิด
ตลาด
คัน
เว้า
คันผู้นี้นางบ่มีเหล่าแม่นต้องมีนะ
บ่โอ้ต้องมีเนาะ
หมู่ก็หลายพร้อม
โอ้ประธานเนาะต้องกว้างขวางหน่อยต้องมี
ประธานเนี่ย
บ่มันแบบเดียวกัน
พี่น้อง ตลาดเปิดใหม่เด้อพี่น้องเด้ออันบ้านปลาโหลพี่น้องบ้านปลาโหล
บอกซอยมันเข้ามาเนี่ย
ผู้ซอยเขามาก็ทางเขามาง่ายๆพี่น้องทางเขาง่ายๆดอก ทางอันเทศบาลเลี้ยวข้างเทศบาลมันมีป้ายให้เบิ่งอยู่พี่น้องมีป้ายมีสอนบอกทางเขามาอยู่ มาฮอดแล้วมาหาอันประธานอัน ขึ้นรวดพี่น้อง เพิ่นเป็นประธานกรรมการตัว
ประธานปีรวด มาหาประธานปี
มาหาห้อยพลกพวกไรเพิ่นเป็นประธาน แต่แถวบ้านก็มาพี่น้องแถวบ้านก็มาหลายเด้พี่น้องแถวบ้านเพิ่นมา ซอยเสียหลายอยู่เด้ ตลาดใหม่เปิดใหม่ๆแถวบ้านเพิ่นก็มาอยู่ไปยังล่ะ แต่ละมีบ่มื้อนี่
มันหยังคือดีเงินคือดีเข้ามา
นี่เจ้าน่ะ
ดีมาแม่เงิน
นี่พี่น้อง
อ้าวเจ้ามีหยังเกิดขึ้น
ตลาดใหม่เด้อพี่น้องแล้วเพิ่นเปิดใหม่ บ่ได้ไปอันนั้นดอนพ้อยพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นว่าให้มาประชาสัมพันธ์ให้แหน่เพิ่นว่าตลาดเปิดใหม่มาบอกพี่บอกน้องแหน่มาข่าวพี่ข่าวน้องแหน่ว่าซั่น ว่าทางอันตาบ้านป่าโลเพิ่นเปิดตลาดใหม่ว่าซั่นก็เลยมาพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นใหม่ๆมันก็ยังบ่หลายพี่น้องจักหน่อยก็หลายถ้าเฮามาซอยกันก็หลายอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าเปิดไว้เพราะให้มีไทบ้านได้มีหม่องซื้อหม่องขายกัน ทางคณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่น อันให้บ้านมีตลาดงัวตลาดควายให้บ้านก็บ่ได้ไปขายไก่ ให้บ้านก็มาเบิ่งราคางัวราคาควายก็มาได้ง่ายๆในตลาดพี่น้องมาสอบถามราคาก็ได้เพิ่นขายกันจังใดซื้อกันจังใด เพราะได้เป็นอัน แนวทางการซื้อการขายของไทบ้านพี่น้องเพิ่นก็คิดดีอยู่ คิดดีอยู่พี่น้อง ท่านนี้ก็ แม่สาวหน่อยพี่น้อง
โอ้ยคือว่าวันน่ะ 8,500ยังอยู่
ตัวได้ละ8,500เอาเชิกนี่บ่
ให้ได้แก้เนี่ยรุดหลายล่ะ
โอ้ยมีแต่แก่แก่อะไรเนาะเมื่อวานนี่ก็ซื้อให้ตัวนึงล่ะ
ใส่ซื้อใส่
เร็ว
หน่อยเพิ่นขายกันในตลาดละพี่น้อง ขาย9,000นึงได้พี่น้อง9,000เท่าไหร่ก็หัวหน้า
ตัวละ9,500
9,500พี่น้อง ฮะ9,600เป็นควายเถิกควายหน่อยพี่น้อง9,600บ่หอดหมื่น เพิ่นซื้อขายกันอยู่นี่ล่ะ เพิ่นซื้อไปเลี้ยงไปคุ้นต่อพี่น้อง
ทั้งหมดจังเลย
มันเป็นในราคานี่มันพอซื้ออยู่นี่บ่
พอซื้อพอซื้อ
พอซื้อเนาะ
แต่เก่าเป็น11 12
โอ้แต่เก่าเป็นหมื่นปลายพุ่นเนาะ ช่วงนี้มาฮอดหมื่นก็ถือว่ามันลงอยู่พี่น้อง ของลงอยู่
เดี๋ยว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 
ไปไปเอาคืนรถรถ ค่อยเทิงหน่อยพี่น้อง
ขาขึ้นก็เป็นเนี่ย
มันจะปลดเสียบไปเลยด้วยนะ ควายแม่นี่พี่น้อง
แก้ไปหน้าตัว
แม่
ไปบอกกับแฟนเจ้าเบิ่ง
กล้วยเจ้าของ
ของไผล่ะของหอยผมดก
ครับ
บกไร
โอ้เสื่องมากแล้วไปล่ะ
สมแล้วมีใบมีหลอดครับ
โอ้สมแล้วเนาะมันได้ลูกจักตัวแล้วดิ
หมดตัวหนึง
ลูกแรกเนาะลูกฮะ
ตัวสองในท้อง
ตัวสองในท้องพี่น้อง
สมเรียบร้อยเนี่ย
แม่มันนี่สูงเท่าไหร่120
ประมาณ120เลยเหรอ
120เนาะ
ควายลูกแรก
ปล่อยลูกแรกสมยังไว้
สมบักอะไรก็ สร้างอุดรบ่อยู่
มันมีใบพร้อมบ่
มีใบพร้อมเด้อสมเลย
โอ้เพิ่นว่ามีใบพร้อมพี่น้อง
มีใบพร้อม
สมสร้างอุดรสร้างอุดรไว้ โอ้หางดกดีอยู่ ความสูง125ได้
พยาบาลมันควายสาวเนี่ยเอาน้ำไผ่ละซื้อน้ำไผ่มือน้ำเหมืองนะควายพยาบาลน่ะ ซื้อน้ำไผ่เนี่ยควายพยาบาล อยู่ในเมือง
พี่น้องเพิ่นว่าเสื่องไว้เรียบร้อยแล้วว่าซั่น
อย่าไปอันซื้อน้ำมันหน่อย
อันนี้เนาะมันได้ลูกเนาะ
หน่อยนะ
มันได้จักเดือนแล้วลูกมันนี่ เสื่องไว้จักเดือน
มันได้3 เดือนแล้วบอกว่า
เสื่องไว้3 เดือนแล้ว
ไม่ไปนี่
สิขายเพิ่นจักบาทแล้วนี่
บ่ขายแพงเลย
ขายให้เกษตรกรมาเลี้ยงเนาะ
ไม่ครับ
หลายเป็นไดล่ะ
บ่ทันได้บอกโอ้มาซุ่ม
โอ้มันส้ม
เพิ่นสิเว้าราคานะ
เปลี่ยนก็ได้แต่มีแต่เปลี่ยนบ่
โอ้เอาเปลี่ยนก็ได้ซื้อก็ได้เปลี่ยนก็ได้หาควายเถิกมาเปลี่ยนเอาบ่
พยาบาลเอาบ่พยาบาล
ที่ว่าง่วงแก่นะพ่อออกอยู่เด้อลูกว่าออก
400-500
ขายง่วง ง่วงเท่าบ่ พ่อออกง่วงน่ะไปให้เดี๋ยว
นี่พี่น้อง
ลมแห้งบ่ได้จักบาทได้บ่ลม
เพิ่นนั่งคุยราคากันอยู่เพิ่นว่ามาส้มอยู่ว่าซั่น ตลาดน้อยๆก็ได้ขายดีเด้เนาะ ได้ขายหลายคนแล้วเนาะ
แล้วเจ้ามากเลยไปตลาดได้คน
ซื้อดีซื้อดีขายดีกันขายกันดีอยู่
ผมลงพวกอะไรเบิ้งรถจิบนั่น
พี่น้อง
ก็เปิดโทรศัพท์มา
ของห้อยผมดก
ก็เบิ้งเล่ารถถามเล่ารถเลย
ห้อยผมดกปกไหล
ฉายาผมดกพวกอะไรเนาะ
จักบาทละราคาไว้ห้องไว้ เปิดไว้เปิดไว้เท่าไหร่
ห้องไว้บ่ เปิดไว้26
โอ้26,000แม่นี่เนาะราคานี่ต่อได้อีกอยู่
ต่อได้อีกเด้26,000 น่ะ
เนาะ ต่อเด้อพี่น้องเพิ่นว่าต่อได้อยู่ของห้อยผมดกปกไหล
ครับ
เบอร์โทรเด้อบัตรนี่
084
084 393
393 5164
5164เด้อพี่น้องเด้อ
หางมันก็ดีพอเนาะ
หางดีตัวดีอยู่พี่น้องเพิ่นว่าสมอันสร้างอุดรเพิ่นไว้
เอ็ดเนื้อมันก็บ่หลุบ
บ่หลบเด้อพี่น้อง
มันอ่านเนื้อเฮาก็ได้ว่าง่ายเลย
แม่ลูกแม่ลูกลูกเถิกเนาะ
ลูกทึก
ลูกผู้พี่น้อง
ลูกปู
ลูกจักตัวแล้ว
ลูกตัวที่สองนี่
งัวควายลูกสองพี่น้องลูกคือแม่สมอีกไป
ยังท้องยังว่างอยู่มักบักใดไปใส่เอา
แม่ท้องว่างพี่น้อง ควายลูกสอง สูงเท่าไหร่ฮะ
สูง133
133พี่น้อง ราคาเขาโตเท่าไหร่
ราคาเปิดไว้43เด้อ
43,000พี่น้องราคาแม่ลูก
แม่ลูก
เพิ่นเปิดไว้
ต่อรองได้
43ยังราคานี่ยังต่อรองเลยพี่น้อง ไข่ใหญ่ดีอยู่พี่น้องไข่เต็มดีอยู่
ให้เต็มดี
นี่พี่น้องเป็นแต่ว่าลูกเถิกเนาะ ลูกตัวผู้ ราคา33,000ราคาต่อรองได้
โมเมน33,000 43,000
โอ้43เบาผิด
33,000บ่ยังละ
เนาะ โอ้สดหลายๆพี่น้องว่าไปเอาผิดราคา43แล้วพี่น้องเด้อฟังกันจัดได้43,000 ราคานี่ยังต่อได้ราคาลูกสอง
ควายลูกสอง
ของสอท่อเพิ่นพี่น้องเบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
095
095
147
147
3628
3628พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาราคา43บ่แม่น33เด้พี่น้อง เว้าผิดซื่อๆเด้ แต่ว่าเพิ่นก็ห้องไว้ซื่อดอกเพิ่นต่อได้อีกอยู่ ผู้ใดสนใจก็จังโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองมึงเด้อพี่น้องเด้อ หลายพี่น้องให้บ้านมาเบิดบ้านพี่น้อง บ้านโปโลมาเบิดบ้านมาเป็นกองเชียร์ให้ อันนี้ทีมบริหารเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อุดชุมตุ่มโฮมเพิ่นว่าตลาดเปิดใหม่พี่น้อง ตลาดเปิดใหม่ทั้งบ้าน ปาโลเปิดมาเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมีหมองซื้อหมองขาย ทั้งเที่ยก็ได้ขายของพร้อมพี่น้อง แต่บ้านก็มีหมองขายงัวขายควายก็หรือว่ามีหมองสอบถาม ราคา ตู้น้อมเจ้าได้ยังมาเมื่อนี่
ได้แต่คน
ได้แต่คนมา เปิดไม้พี่น้องเปิดไม้ธรรมดาเปิดไม้มันก็ยังบ่หลายคนยังบ่ฮู้จักหลาย เดี๋ยวคนลังคนฮู้จักหลายลังมากก็หลายดอกพี่น้อง ผู้ใด มีงัวมีควายหรือเป็นพ่อค้าก็จะขายงัวขายควายบ่มีหม่องไปก็แวะมาพี่เด้อพี่น้องเด้อ แวะมาทางอันบ้าน ปลาโหลบ้านตลาดเปิดใหม่พี่น้อง พระเจ้าก็ได้ขายหลายอยู่เด้ เมื่อกี้ก็เห็นขายหลายคนอยู่ ก็พอได้ซื้อได้ขายอยู่พี่น้องก็สมตลาดเฮานี่ล่ะตลาดบ่ใหญ่ แต่ว่ามันจะค่อยใหญ่ไปเรื่อยๆพี่น้อง แต่ว่าก็ไทบ้านเพิ่นลงมาหลายๆพี่น้องเพิ่นมาเสียมาซอยเสียเพิ่นดีใจว่า เพิ่นมีตลาดบ้านเพิ่นมีตลาดเพิ่นบ่มีตลาดจักเที่ยพี่น้องเพิ่นก็ดีใจไทบ้าน บ่ได้มีงัวมีควายมาขายก็มายืนเชียร์พี่น้อง มายืนเชียร์คณะกรรมการเพิ่นก็ อุดสุนตุ่มโฮม มาอุดสุนตุ่มโฮมกันอยู่นี่ก็จริงพี่น้องให้บ้านพาลูกพาหลานลงมาเต็มศาลาหน่อยพี่น้องเพิ่นเอาใจซอยกันดีอยู่บ้านเพิ่น
1 2 3
มาเชียร์เพิ่นอยากให้มีตลาดเพิ่นอยากให้ตลาดมีอัน
ครับก็ ขอต้อนรับท่าน
ในบ้านเพราะให้มีหม่องซื้อหม่องขาย
นายฮ้อยพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับ สำหรับตลาดนัดของเฮาก็เปิด
นี่ผู้บ้านเพิ่น
อาทิตย์ที่3อาทิตย์ที่3ครับจันทร์ที่ 3 ทุกวันจันทร์ครับก็ขอขอบคุณทางท่านนายฮ้อยที่มาร่วมหุ้น
ตลาดใหม่ กันที่3 เพิ่นว่า
ตอนนี้ก็ยังเปิดรับอยู่เรื่อยๆเปิดรับอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าการ
ต้มต้ม
เฮ็ดตลาดนัดของบ้านปะโลน้อยนี่ก็มีการร่วม
ครับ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  ครับเอาเลยครับ
กันทั้งหมดก็คือมีทั้งกำนันทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งสทแล้วก็พี่น้อง
เอาเลยครับเอาครับ
ทั้งนายฮ้อยเฮามาร่วมกันตอนนี้ก็คือ
ย้ำแม่อยู่ก็ได้เนาะ
หุ้นเฮาก็อยู่ประมาณ36 37หุ้นแล้วก็เปิดรับไปเรื่อยๆอีกสักระยะหนึ่งเฮาก็สิได้ ปิด เพื่อเฮาก็สิ ครับ เงินที่เอามาร่วมหุ้นเฮาก็จะมาพัฒนาเนี่ยครับให้มันได้รับความสะดวกสบาย ยิ่งๆขึ้นไปครับในตลาดนัดโคกระบือบ้านปะโลน้อยเฮาเพราะว่า ก็อยากให้มันเจริญรุ่งเรืองไปนำกันพ่อค้าแม่ค้า นายฮ้อยทุกท่านก็ สิได้เดินทางไป ซื้อขายกันใกล้ลง ในสถานที่ ก็ขอขอบคุณท่านนายฮ้อยอีกครั้งหนึ่ง ก็ยังรับหุ้นไปเรื่อยๆอยู่ครับเด้อ รับหุ้นไปเรื่อยก็หุ้นก็คือหุ้นละพัน ท่านไทยลงหลายก็
เดี๋ยวหลายเนาะ
ได้หลาย มาพัฒนาซอยกันครับมาพัฒนาซอยกัน
ซอยอยู่แล้ว
ครับ กระทั่ง ตลาด ทั้ง
เขา แผนเขาอย่าทัวหลาย เจ้านึงเอาโลด
ให้ได้เศร้าแล้วเอามันบ่ เป็นแผนการของเขาติ
แผนเขาโอ้ย งูวัวกันมันงู
ไปซื้องัวผู้ดอกไม้ไปพร้อม
ตัว
เอาไปยังดอกไม้
ไว้ซ้ำไปคว้าเอาแล้ว
เห็นสองพ่อลูกไประวังรถตีนบ่
เนี่ย
โอ้ก็แม่นเล่ามาแล้วขายแล้วเนาะ
มีจะให้นี่นะไปแหกเป็นอันชุดนั่นให้เด็กบ้าก็ได้30,000
บ่ เอาดอกไม้ไปรวดแล้วเนาะไปซื้อ
สำนักได้
ซื้องัวเลยเอาดอกไม้ไปนำ
เอาไปคว้า
เอามาแล้วมาขาย
ซ้ำไปคว้าเลย
มาหอดได้ขายรวดเพราะว่ามันได้ถือกเนาะมาขายถือกมันได้ขายไว้เนาะ
เฮ้ยขายไว้
นี่พี่น้อง มันขายถือกนะหอยเตี้ยว่าเดี๋ยวขายไว้อยู่เด้ขายแพงมันบ่ได้ขายเนาะ
บ่ได้ขายดิ
เออ งัวช่วงมันยังถือ
เอาเมื่อ
บ่
เจ้าบ่ได้มาเนาะ
บ่ได้มาได้มื้ออยู่ตลาดนี่บ่
เอออยู่ตลาด
เขาเจ้าก็ซื้อขายกันดีอยู่
ขายอยู่
ข่อยบ่ค่อยได้มาข่อยไปทั้งคุณทั้งดอนพ้อยแม่บ่ได้มา
ไป
นี่แหละเพิ่นว่ามาประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นแน่ก็มาเบิ่งให้เห็น
เขาก็ให้ข่อยอยู่ 2,000 เดี๋ยวข่อยบ่ขาย
โอ้ได้กำไรสองแล้วยังบ่ได้ขายอยู่
บ่ขาย
เลี้ยงไว้เขาก่อนเนาะเด้อพี่น้องเด้อซื้อขายกันดีอยู่เด้อพี่น้องตลาดบ้านปาโลปาโลตำบลปาโลเด้อเนาะอำเภอวาริชจังหวัดสกลนครพี่น้องเปิดทุกมื้อวันจันทร์พี่น้องผู้ใดสนใจก็มาพี่น้องเด้อมาขายงัวขายควายก็พอได้ขายอยู่เด้อพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่แต่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
เดี๋ยวใส่อันจังซี่นี่หลังมือเขาบ่ได้ใส่น่ะสายตลาดมันเป็นจังซั่นเจ้าสิไปเว้าตั้งแต่ตอนเช้าว้ายไปเว้าซุ่มมานั่นเขาได้ยินเขาสิว่าเจ้า
คือจังซี่แล้วนี่13
ซื้อควายมือได้พอสิว่าอีกได้ล่ะนะ
15นี่ล่ะ
เอาล่ะคันเว้าก็ข่อยเว้าได้คันไปเว้าก็ผู้อื่นนั่นไปเว้าตามเจ้าเขาสิให้เจ้าหัวดำ
เพิ่นว่ากันจังบาทล่ะ
โอ้ยอยากได้15ครับ
โอ้ของใครเหรอ
ของผมนี่ล่ะ
โอ้15เนาะบักเทิกเนาะ
เออ
เทิกหน่อย เขาเจ้าไฮไลท์ไปเหรอ
เขาเจ้าให้13,500
ยังขาดกันอยู่เนาะ
ยังขาดกันอยู่
บักเทิกพี่น้องควายเนื้อราคา15เนาะ
เออ15ครับ
ราคา15,000พี่น้อง
สูงประมาณ100เท่า2
122มีจักตัวมื้อนี่
มีตัวเดียว
มาตัวเดียวเนาะเป็นควายเทิก
ค่อยเนื้อค่อยเนื้อ
ควายเนื้อพี่น้องราคา15เวทสงกรานต์เลยเนาะ
โอ้ยครับ
ใส่สงกรานต์เลยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดต้องการก็โทรมาหาห้อยสกาย
ครับ
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
081
081
233
233
1041
1041 สกายอยู่ไสบ้าน
ครับผม นี่แหละครับบ้านปะโลนี่แหละ
บ้านโปโลนี่เนาะเจ้าของตลาดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาโลดพี่น้องหรือว่าผู้ใดอยากขายงัวขายควายก็มาพี่น้องตลาดเปิดใหม่เนาะ
ครับตลาดเปิดไหม
เปิดใหม่พี่น้องเปิดได้จังนัดเหรอ
เปิดได้นัดที่4ครับเนี่ย
นัดสี่เนาะก็ซื้อขายกันดีอยู่เนาะ
ครับ
พอได้ขายอยู่
ว้ายมือละเกือบ20ตัว
บ่ผู้ใดสนใจละมาเด้อพี่น้องเด้อมาซื้อมาขายกันพี่น้องเพิ่นเปิดใหม่ตลาดเปิดใหม่ทางเข้ากับทางเทศบาลเนาะ
ครับ
ทางเทศบาลพี่น้องทางง่ายๆพี่น้องเข้ามาโลด
มันหนาเลยครับ
ควายทองควายเนื้อพี่น้อง
ยังไงตัวดำเขาหล่นนี่วะ
เฮ็ดเป็นควายสงกรานต์เนื้อสงกรานต์
ไก่เขาเนื้อ
กายเนื้อไปเลยเนาะ
ไปเลี้ยงมันเป็นหมด15
มันส้มราคากันอยู่
3,800เขาซื้อได้ที่3,500เมื่อวานนี้เขาสิตัวเจ้ายังเออไก่มี300นี่
ว่าจังได๋ป๋า
3,800ขอไปส่งความไป
ส่งฮอดบ้านแล้วตัดสินใจซาจะเปลี่ยนใจก่อน
อ่าน ข้อยว่าจะเอาไปขายแล้วเมื่อวานนี่มันบ่ตายซื่อเมื่อวานนี่ ถ้าแต่เกือบ ข้อยว่าจะไปเฮ็ด 17 พุ้นเมื่อวานนี่ มันค่าเมาซื่อดอกเมื่อวานนี่ เออ ขายนี่เนี่ย โอ้ย เนื้อมันกายฮอด 15 16 พุ้น ไปเฮ็ดนั่น ผิวดอนปานหยังเนาะ